สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดครับ วันนี้ ยังพาวนเวียนอยู่กับนางฟ้านะครับ แต่สำหรับเห็ดฟาง ก็ กำลังทำชั้นเพาะ ก็อีกไม่นานนะครับ เห็ดฟาง งานเยอะครับก็เลย ไม่ค่อยได้ ทำงานต่อเนื่องใน หน้าเดียวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เริ่มมีเวลาว่างนิดหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในฟาร์มของเราครับ นี่ มีโอ่งมีโอ่งแล้วนะครับ มีโอ่งรองน้ำแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น โรงเห็ดนางฟ้า ตอนนี้ก็เริ่มเปิดดอกแล้วครับ นี่ โรงเห็ดนางฟ้าของเรานะ ตรงนี้นะครับ โรงเห็ดฟางอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะในวันพรุ่งนี้ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปดูดอกเห็ดก่อน ดอกเห็ดนางฟ้านะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เห็ดฟางอยู่นะครับ มัน มันก็ดีอยู่นะครับสำหรับเห็ดฟาง แต่ทีเนี้ย ผมจะมีเรื่องที่จะมาพูดคุยให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ปัญหาที่หลายคนเจอนะครับ ในตลอดปีการเพาะเห็ดนะครับ ที่ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปแล้วก็ลักษณะอากาศที่มันเปลี่ยนไป ทำให้ผลผลิตมันได้ไม่เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะในฤดูหนาวหรือสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้หลายท่านก็เจออยู่เห็ดบางที่ไม่ค่อยออก มีลักษณะลม อ่า มีลักษณะลมบ้าง มีลักษณะเย็นบ้าง มีลักษณะฝนตกสลับกับร้อนบ้างนะครับทำให้เห็ดเหมือนจะออกแต่ไม่ออกหรือออกไม่ดีนะครับสำหรับเห็ดฟางนะครับ แต่ทีนี้ แต่ทีนี้นะครับสำหรับในฤดูฝนหรือฤดูหนาวเนี่ยนะครับผมก็จะมีตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่จะสามารถนำมาทำเสริมกับเห็ดฟางได้นั่นก็คือการทำเห็ดตามฤดูกาลก็คือการเลี้ยงก้อน นางฟ้าภูฐานนะครับเขาจะออกดอกได้ดีในฤดูฝนกับต้นฤดูหนาวและก็หนาวไม่จัดอุณหภูมิจะชอบอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาไปจนถึงประมาณยี่สิบแปดองศาเขาจะออกดอกได้ดีอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับหน้าหน้าหนึ่งเก็บไปแล้วแต่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นก้อนที่แก่เขาก็เลยดันออกมาด้านข้างก็จะเป็นช่อละสองดอกสามดอกบ้างนะครับแต่ทีเนี้ยหน้าจริงเขาจะเริ่มออกนะครับอันนี้ก็คือก้อนที่หลงเหลืออยู่ยังเก็บไม่หมดนะ ก็ได้ไปหน้าแรกที่เขาว่าไม่ใช่เห็ดหน้าจริงก็อยู่ประมาณ อ่าสามสิบกิโลนะทีนี้ก็จะเป็นหน้าจริงเขาจะออกมาแบบนี้นะครับเขาจะออกมาเต็มช่อแบบนี้นะนี่ นี่คือหน้าจริงของเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ อ่ ลักษณะการออกก็จะ ออกมาทุกมาทุกขวดนะครับ มาทุกก้อนนะเขาก็จะทยอยทยอยออกมานะครับ หลังจากที่ อ่าเขาออกหน้าที่เป็นหน้าแรกๆที่มีเชื้อแก่อยู่บริเวณคอแบบนี้นะครับเขาก็จะออกมา ที่เป็นตุ่มเป็นเม็ดเขาก็ออกมาแล้วทีเนี้ยเขาสร้างผนังเซลล์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก้อนก็จะรัดอีกทีนึงแล้วทีเนี้ยหน้าจริงเขาจะออกมานะครับ ออกมาชุดแรกก็ เป็นสองดอกสามดอกยุบบ้างเหี่ยวบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไม่สวยออกมายุบก็มี อ่ะทีนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกที่เราก็ มาเอาในหน้านี้นะครับเนี่ยเขาจะออกมาประมาณเนี้ยช่วงแรกนะครับ นี่สองสามดอกแบบเนี้ยไม่ใช่หน้าจริงนะเพราะว่ามันออกด้านข้างนะครับถ้าของจริงมันต้องแทงออกจาก ตรงกลางแบบ อ่าเดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ไหน หาไม่เจออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยว ผมเห็นอยู่ นี่นี่นะครับถ้าถ้าหน้าจริงจะต้องออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ โฟกัสก่อน นี่นะครับ มันจะต้องออกเป็นตาดอกแบบนี้เต็มเต็มก้อนนะครับ นะ อ่า นี่แหละก็คือ สิ่งที่อยากจะแนะนำเพราะว่าผมก็อยู่ในสายอาชีพเห็ดฟางมา ก็สักระยะหนึ่งนะครับสามปีกว่าๆก็ปัญหาที่เกิดก็คือ ลักษณะอากาศนะครับ อ่าลักษณะอากาศที่มันแปรปรวนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาในการเพาะได้ เพราะฉะนั้นเห็ดที่สามารถเสริมได้ในฤดูกาลที่มันมีอากาศเย็นเราก็จะเพาะเห็ดเย็นตระกูลนางฟ้านางรมนะครับเข้ามาช่วยตั้งแต่เดือน อ่าเดือนที่ฝนตกเดือนนี้เลย ก็พฤษภามิถุนา อ่ากรกฎา สิงหานะครับ ก็เริ่มมาเลยเริ่มทำก้อนตั้งแต่พฤษภานะครับเปิด มิถุนากรกฎาสิงหามาเริ่มเข้าหน้าฝนก็เริ่มทำก้อนภูฐานนะครับ ก็ อ่าฤดูฝนจะช่วยได้เยอะนะครับยิ่งฝนตกบ่อยๆอากาศเย็นๆเนี่ยยิ่งแทงดอกได้ดีดอกได้สวยนะ อ่าสำหรับเห็ดฟาง มันก็ทำได้อยู่เหมือนเดิมนะครับในกรณีที่ฝนไม่ตกชุกมากแล้วก็มีอากาศร้อนอบอ้าวหรือฝนสลบอ่าสลับกับร้อนอบอ้าวนะครับแบบนั้นก็ออกดีเหมือนกัน ทีนี้ เราก็จะได้มีรายได้จากเห็ดทั้งสองประเภทนะ มีรายได้จากเห็ดทั้งสองประเภทเลย อ่าแต่ก่อนผมก็ทำเห็ดฟางอย่างเดียวฤดูหนาวเข้ามาหนาวจัดแค่ไหนก็ตะบี้ตะบันทำเห็ดฟาง อ่าเขาให้โลละร้อยสามสิบก็ไม่มีเห็ดส่งให้เขา ทีนี้นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนแนวคิดใหม่ มาเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่า อ่า เราทำเห็ดตามฤดูกาลถึงราคามันไม่ได้สูงมากอะไรมากมายเนี่ย แต่ถ้าเห็ดมันออกมาให้เราเก็บได้เยอะๆเนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมส่งอยู่โลละ หกสิบห้า บาทนะครับ เห็ดนางฟ้า เนี่ยฤดูกาลของมันนะ มันออกดีนะครับ สภาพอากาศดี มันก็ออกได้ไว ออกได้เร็ว ออกได้ช่อดี ช่อสวย เราได้น้ำหนัก เราได้ราคาประมาณนี้ เราได้ปริมาณเยอะ เราได้เงินนะครับ เราได้เงิน แต่ว่าถ้าไปเจอหน้าร้อน เราก็จะไปทำเห็ดฟางเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเห็ดเหล่านี้เป็นเห็ดเย็น เราก็จะหยุดไว้นะครับ เราก็จะได้เงินเห็ดฟาง เพราะเห็ดฟางราคาดีตลอดนะ เรื่องของเรื่องก็คือเลือกทำเห็ดให้ถูกกับฤดูกาลนะครับ เลือกทำเห็ดให้กับถูกกับฤดูกาล เห็ดร้อนก็จะมีเห็ดฟางนะ เห็ดขอน เห็ดบดนะครับ นี่ทำได้ในหน้าร้อนนะ สำหรับหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ ก็นางฟ้านางรมนะครับ ฮังการี เห็ดหูหนูนะครับ ทำได้นะ อันนี้ก็อยู่ในฤดูฝนผมก็ทำนะครับ อันนี้เปิด เปิดก้อนแค่ประมาณ เก้าร้อย กว่าก้อน ไม่พอพันนะครับ ไม่พอพันก้อนอยู่ประมาณ หก ก้อนนี่แหละ ก็เปิดไว้สองฝั่งนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่โรงเดียวนะ ด้านนู้นก็ยังไม่ได้เปิด ก็รอวันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก จะเปิดก้อนนะครับ โซนนู้น อีก สี่ วัน สี่ วัน ห้า วันนู้นแหละนะครับ ส่วนก้อนโซนนี้ก็เต็มแล้วนะ เต็มแล้ว ก็จะรอเปิดพร้อมกันให้ก้อนเขารัดตัวเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะเป็นดอกแล้วค่อยเปิดพร้อมกันทั้งโรงเรือน ระบบน้ำอะไรก็เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับ คนเพาะเห็ดนะ ให้เราเพาะหลายๆชนิดหลายๆอย่างนะครับ ให้มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ หรือ อ่า อย่างละมากก็ได้ถ้าใครทำไหว เห็ดฟางเคยทำสิบโรงเรือนนะ ในฤดูหนาวฤดูฝนนะครับ ก็อาจจะลดลงเหลือประมาณสักทำสักห้าโรงหกโรงแล้วก็เสริมนางฟ้าเข้าไป นางฟ้าจะเป็นเห็ดที่เก็บได้ประมาณ อ่า ถ้าระยะหวังผลก็สี่เดือน ถ้าเก็บไปเรื่อยๆก็ห้าหกเดือนนะครับ ก็ว่าไปนะ มันเป็นเห็ดเก็บกินได้ในระยะยาว เห็ดฟางเป็นเห็ดไวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไว้ทั้งสองอย่างเลย ควบคู่กันไปนะครับ มันก็จะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เห็นเงินชัดเจนในอาชีพเพาะเห็ดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนก็สายเห็ดฟางจ๋านะครับ แต่หลังๆก็คือวัสดุหายากวัสดุแพงนะครับ ก็เลยหันมาทำเกี่ยวกับนางฟ้านางรม พวกนี้เสริมไปด้วยนะครับ ฤดูกาลไหนที่ลงลงแป้งลงมันเปิดนะครับ เรามีวัสดุทำเราก็ทำเห็ดฟางไปด้วยนะครับ ในฤดูกาลไหนที่เราต้องจ้างเขาเข็นวัสดุเพาะเนี่ยนะครับ เราก็หยุดไว้ก่อน แล้วก็มาเอาเห็ดก้อนไปพลางๆรอวัสดุตรงนู้นเปิดนะครับ นี่เตรียมจะออกอีกแล้วครับนะกล้องไม่โฟกัสเลย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะออกอีกแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าออกมาทุกช่อนี่ก็สุดยอดเลยนะ ส่วนมากก็ค่อนข้างกำลังจะติดตาดอกนะครับ ก็ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าแนะนำก็คือให้เพาะหลายๆเห็ดนะครับ ทำเห็ดให้ตรงตามฤดูกาลที่เขาต้อง ต้องการ แล้วเราจะลดภาระเรื่องการดูแลเรื่องความเหนื่อยลงไป เพราะสภาพอากาศเขาช่วยนะครับ ก็แต่สำหรับเห็ดฟางเราก็ยังคงไว้อยู่ ถามว่าผมจะเพาะไหม เพาะนะครับ เพราะว่าโรงเรือนเดี๋ยวทำชั้นเสร็จติดผ้าเสร็จ เดี๋ยวหมักกากมัน แล้วก็มีขั้นตอนให้ชมเหมือนปกตินะครับ ขอตรงนั้นขอเซตพื้นที่ให้เสร็จสับเรียบร้อยและพร้อมจริงๆก่อนแล้วจะพาไปทำนะครับสำหรับเห็ดฟาง ตอนนี้ผมก็พาดูนางฟ้านางลมแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ทำนี้อยู่นะ ทำนางฟ้าอยู่นะ อันนี้ก็เต็มแล้วล่ะนะครับ ก็พร้อมเปิด หลายคนก็ถามว่าที่ฟาร์มมีขายไหม อ่า ที่เป็นก้อนพร้อมเปิดเนี่ยไม่มีนะครับ ต้องสั่งไว้นะ สั่งไว้นะครับ ก้อนละเท่าไหร่ ก้อนหนึ่งนะครับ ตกราคาที่ แปด บาทนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราเสริมอาหารในสูตรของเรา แล้วก็เป็นวิธีการหมักและการดูแลก้อนในแบบของเรานะครับ ก็ผลผลิตก็อย่างที่เห็น อันนี้คือเก็บไปแล้ว อ่า หน้า หน้าหลอก ผมเรียกว่าหน้าหลอก ก็คือประมาณ สามสิบ โล หน้าจริงกำลังออก หน้าแรกที่เป็นหน้าจริงกำลังออกนะครับ ตอนนี้กำลังจะพรั่งพรู ก็พรุ่งนี้คงจะชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวตอนเย็นนี่ผมต้องให้น้ำดอกอีกสักหน่อย เพราะว่าค่อนข้างดกนะครับ ค่อนข้างดก ก็จะให้น้ำดอก แล้วพรุ่งนี้มาดูช่อกันอีกทีนึงว่าจะขนาดไหน แล้วก็อีกคลิปต่อไปจะพาไปดูโรงเห็ดฟางนะครับ ขอให้ผมขึ้นชั้นอีกสักหน่อยก่อน แล้วพาไปชมโรงเห็ดฟางโรงปูนของเราครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนอกจากแนวทาง อ่า หรือเส้นทางอาชีพในการเพาะเห็ดนะครับ ว่ามีกระบวนการหรือแนวความคิดแบบไหนที่จะทำให้เราอยู่รอดได้บนสายอาชีพนี้นะครับ บางทีการเดินเส้นทางเดียวอย่างสุดโต่งคือการเลือกที่จะทำเห็ดชนิดใดชนิดหนึ่งตลอดปีเลยบางทีสภาพอากาศในปัจจุบันมันไม่ได้เอื้อนะ มันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนจากตัวเราจากกระบวนการความคิดก่อนนะครับ มันก็จะทำให้เราอยู่รอดนะ สำหรับทางฟาร์มก็ทำทุกเห็ดนะครับ ที่เป็นเห็ดตลาดนะ แต่ทำหลักๆก็จะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ต่อไปก็จะมีเห็ดขอนเห็ดบดนะครับ แล้วก็เห็ดนางลมเพิ่มเข้ามา ตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยสร้างโรงเรือนสร้างฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็จะจะมีโครงการสร้างอีกหนึ่งหลังด้านข้างอยู่นะครับ เป็นโรงบ่มก้อนนะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรเลย เพราะว่าเร่งทำเชื้อเห็ดฟางส่งให้ลูกค้า แล้วก็ดูแลเรื่องการเพาะเห็ดต่างๆให้อยู่หลายๆคนเกิดปัญหาเรื่องเห็ดไม่ออก เห็ดไม่สวยนะครับ ไม่วัสดุเพาะที่ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมฤดูกาลนี้เห็ดที่ออกมาถึงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรือมีปัญหากากล้างกากแป้งแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่ทำไมเห็ดไม่ได้เต็มอย่างที่เราคาดหวังว่าสภาพอากาศดีแบบนี้นะครับบางพื้นที่สภาพอากาศดีแบบนี้ทำไมเห็ดไม่ได้ตามเป้าเดี๋ยวมาคุยให้ฟังสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ